ถ้าเกิดท่านเคยได้ส่องกล้องลำไส้ใหญ่แล้วนะครับ ติ่งเนื้อที่ตัดออกมาเนี่ยเราจะแยกเป็นชนิดที่เรียกว่าเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็ง เช่นชนิดที่เรียกว่าอะดีโนมา โดยตัวของมันเองเนี่ยครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ใช่ชนิดที่โชคร้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดมะเร็งได้เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในประมาณ ยี่สิบ ปี ซึ่งฟังแล้วเนี่ยมันไม่ได้เยอะ เพียงแต่ว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากติ่งเนื้อชนิดนี้ ดังนั้นการที่ท่านได้ตัดติ่งเนื้อชนิดนี้ออกจากลำไส้แล้ว ก็แปลว่าความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคตของท่านเนี่ยน่าจะลดลง ชนิดของตัวอะดีโนมาตัวนี้เนี่ยครับ ก็จะยังแยกเป็นชนิดต่างๆ ว่าเสี่ยงสูง เสี่ยงปานกลาง เสี่ยงต่ำ เช่นถ้าเกิดมีขนาดมากกว่าหนึ่งเซนติเมตร หรือว่ามีลักษณะที่ผิดปกตินะครับ ที่ทางการแพทย์จะเรียกว่าเป็นลักษณะแบบวิลัสร่วมด้วย หรือว่ามีลักษณะของการกลายของเซลล์ชนิดที่ว่าเป็นดิสเพลเซียที่มีเกรดสูงๆเนี่ยก็จะเสี่ยง